โอเคครับนี่คือคลิปที่ผมทดลองเมื่อวานนะครับทุกคนที่ผมเอาน้ำมะนาวบีบใส่นิ้วมือ แล้วพอไปแตะที่ลูกโป่งจริงๆพอแตะแล้วลูกโป่งมันต้องแตกใช่ไหมครับทุกคนแต่พอผมไปแตะแล้วมันไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับบอกว่าพี่ต้องลองใช้เปลือกส้มพี่ต้องใช้น้ำของเปลือกส้มโอเคครับวันนี้เราจะมาลองกันอีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคนโอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อลูกโป่งกับส้มมาแล้วนะครับ โอเคครับต่อไปผมจะแกะลูกโป่งออกมานะครับทุกคน โอเคครับแต่ก่อนที่ผมจะเป่าลูกโป่งผมมีคำคมมาฝากนะครับความรักก็เหมือนลูกโป่งถ้าคุณดูแลมันไม่ดีสักวันมันก็ลอยหายไปว้ายคำคมบาดใจต่อไปผมจะใช้ที่สูบลูกโป่งที่ซื้อมาเป่าลูกโป่งนะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ผมได้เป่าลูกโป่งแล้วนะครับทุกคนต่อไปผมจะแกะส้มออกมานะครับ โอเคครับตอนนี้ผมได้เลือกส้มออกมา1ลูกแล้วนะครับทุกคนต่อไปเราจะทำการปอกส้มนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้หั่นส้มออกมาแล้วนะครับทุกคนต่อไปผมจะเลาะไอ้ตรงเนื้อออกมานะครับทุกคนแล้วผมจะเอาน้ำตรงเปลือกมันบีบใส่ลูกโป่งนะครับทุกคนแล้วเราจะมาดูกันนะว่าลูกโป่งมันจะแตกจริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ3 2 1เฮ้ยลูกโป่งมันแตกจริงครับทุกคน